ของไผแน่นอนเนี่ยครับ
ของผมเนี่ยครับ ตัวนี้35ครับ ตัวแม่
อันนี้ค่ะโอ้ตัวแม่เนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นตัวเมียนะครับงัวแม่สาวน้อยเปิดไว้ที่35เนาะ
ครับ ครับผม
สูงประมาณเท่าไรล่ะ
สูงประมาณ เมตรกว่าๆนี่แหละครับ
เม็ด
ตีไป120ก็ได้ครับ
120เนาะประมาณ120นะครับ
ครับ
เอา120นะครับนี่งัวแม่สาวน้อยนะครับ ประมาณจักเดือนเนาะล่ะนี่พ่อรู้ป่ะ
นี่บ่ครับ6 เดือนเนี่ยครับ
โอ้6 เดือนแยกมาจากแม่แล้ว
ครับผม
6 เดือนนะครับงัว6 เดือนนะครับแยกมาจากแม่นะสูงประมาณ120เนื้อหนังก็ดีดีครับนี่เนื้อหนังนี่ นะครับติดแสงแดดสีสวยๆนะครับเชื่องก็เชื่อง นะครับ แข้งขาก็ดีนะครับบ่มีตำหนิเนาะ
ครับผมตอนนี้กับหูขาดน้อยนึงครับ
โอ้ในหูเป็นหูแวงแวง
ครับ
หูขาดน้อยเดียวนะครับเป็นหูแวงแวง หูขวานะครับ เปิดไว้เท่าไหร่ก็
35ครับ
35 35,000ครับเบอร์โทรเลยล่ะ
เบอร์โทร087
โอ้โทษเด้อโทษเด้อว่า
087ครับ ครับผม
เบอร์โทร
087ครับผม
087
980
980
4524ครับ
4524
ครับผม
ผมเบิ่งเสียงไว้ไหมนั่นผู้บ่าวซ้ำหน่อยอยู่เด้อ
ครับ <laughs> ว่าเป็นหยังครับ
สอดอันถอดอันนี้ออก <laughs> อันนี้แม่นบ่นี่
ผู้นี่ก็แม่นครับแม่ลูก
โอ้นี่แม่ลูกลูกดำๆนี่บ่
แม่นครับนี่แม่นครับ
เป็นตัวโอ้เป็นลูกตัวเมีย ลูกผู้ใดคือออกสีดำๆ
ลูกเอ้ครับได้ออกเป็น
โอ้เป็นซาโลเล่
เขาเลยอะไรครับ
เป็นซาโลเล่เนาะ
ครับ
ลูกตัวเมียนะครับนี่ดำๆนี่ นะครับผสมซาโลเล่มาเป็นลูกซาโลเล่ครับนี่
แม่ลูก57เนี่ย
เปิดไว้แม่ลูก 57ลูกได้จักเดือนแล้วเนาะนี่
ครับ ลูกกันนี่บ่ครับลูกกันไก่บ่4
ครับ
เดือน5 เดือนนี่บ่ครับ
ลูก4 เดือน แม่แดงๆนะครับนี่แม่แดงๆแต่ว่าลูกดำๆ เพิ่นผสมซาโลเล่มานะครับนี่เป็นซาโลเล่นะครับดำๆนี่ นะครับประมาณ4 เดือน เป็นตัวเมียนะครับลำตัวซาโลเล่นี่สียาวๆที่แหละครับ ยาวๆว่ามีโหนกเขาเอิ้นว่างัวข้อเลื่อยเนาะ
ครับผมเพิ่นเอิ้นเขาเลย
เลื่อยไปเลื่อยพุ่นนะครับเป็นลำตัวยาวๆลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าคือลักษณะของวัวเนื้อนะครับซาโลเล่อันนี้เป็นลูกนะครับความสูงกับประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ผมสูงประมาณเมตรนี่แหละครับ
ประมาณ ตัวนั้น120
ครับตัวนี้เตี้ยก็ยังไง
ตัวนี้ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ
ครับ
ประมาณ100 เส้น นะครับ ได้4 เดือน เอาบัดนี้เบิ้งแม่บัดนี้ แม่นี่สูงเท่าไหร่แม่นี่ แม่นี่ประมาณ
แม่นี่บ่ครับ แม่ประมาณ140นี่นะครับ
140ได้เนาะ
ครับ
ประมาณ140ได้ครับเนี่ย โอ้เต่านมก็ดีเนาะนะฮะสีเต่าเนาะ ลูก
ครับผมหนมสวย
แข้งขาก็ดี บ่มีตำหนิเนาะ
บ่มีตำหนิครับรับประกันทุกอย่างครับ
เอาครับ รับประกันทุกอย่างนะครับลำตัวเงาๆนะครับ นี่ครับเอาเบื้องด้านนี้พี่น้องเบื้องด้านนี้นะครับนี่ นะครับ ลูกเพิ่นเด้อครับดำๆนี่ ไอ้ล่องเอาท้ายไว้กันนะ ย้อนแสงไปบ่ได้ เอานี่ครับนี่เบิ้งชัดเลยครับนี่เอานี่แม่นี่ลำโตสีเต้านมแข้งขาดีหมดนะครับเบิ้งบันท้ายเพิ่นนะครับบัดนี้ เบิ้งบัน
อยากเอาเนื้อนี่นะขาดีขาดี
แข้งขาดี เอาพอแล้วล่ะพ่อซะ เอานี่ครับนี่เอาบันท้ายบันท้าย นี่บันท้ายบันท้ายนี่ครับบันท้าย เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
57ครับ
57นะครับต่อรองได้อีกเนาะ
ครับผม
ต่อรองได้นะครับเอาโทรมาผมชื่อเบอร์ไว้ใต้คลิปเด้อเบอร์เก้าเนาะ
ครับเบอร์เก้าครับ
ครับครับ ขอบคุณหลายครับเมื่อเท่านี้บ่
โซโลเล่ครับ
โอ้ซาโลเล่นี่ โอ้คือใหญ่ดีเนี่ยลูกมันบ่ครับนี่ โอ้ลูก
โซโลเล่ลูกครับ
ป้าดฮะ คือลูกดีใช่ไหม ฮะ
แล้วลูกเปิดไว้75อ้อน77ครับ
77แม่ลูกซาลูเล่ได้ครับนี่นะครับ ผสมโค้มโตมานอนนี่เนาะ
ครับผม
โอ้ยลูกครับเบิ้งลูกก็ได้ครับนี่โอ้ยลำตัวยาวๆหนาๆแข้งขาใหญ่ๆนี่ครับ ซาลูเล่ นี่ อ๋อเบิ้งเก้าตรงหางเพิ่นนี่ครับใหญ่ๆหนาๆตันๆนะครับ พวกขุนครับ
มักกับซุ้มเขาขุนเนี่ย
จุ่มเข่าขุน นี่ครับ จักเดือนนี่ลูกมันนี่
ลูกมันเลยสมบัติปีแล้วครับ
ประมาณปีหนึ่งเนาะ
ครับผม
นี่ครับตันๆนี่ ขุนขึ้นเร็วเลยนี่
เนาะแก่ได้อายุแล้วครับ
สูงประมาณเท่าไหร่ก็
สูงความสูงครับ สูงประมาณ100กว่า110ไปหา120เนี่ยครับ
ประมาณ120เสีย
ครับ
เบิ่งแล้ว115เนาะประมาณ 115
ครับผมประมาณ 115ครับ
115แม่เด้บ้านี่
แม่นก็ความสูงก็ประมาณ130นี่แหละครับ
ประมาณ130 แม่นะครับ
ครับ 30สิไปหา104นี่ครับ
อ่างทองใหญ่ๆครับนี่ลำตัวดีๆนี่ สีสวยๆนะครับซาโลเล่ ลูกได้ปีหนึ่งแม่นี่ท้องผสมหรือไป
แม่นบ่ครับ แม่มันยังครับยังสองเปา
ยังท้องว่างอยู่นะครับแม่นี่ แม่ยังท้องว่างเป็นลูกตัวเท่าไหร่นอนนี่
ลูกสองครับ
โอ้ลูกสองตัวแล้ว
ครับ
ตัวที่สามนี่ถ้าไปผสมอีกก็เป็นตัวที่สามนะครับเพราะว่าได้ลูกมาแล้วสองตัวแล้ว นะครับ สูงประมาณเท่าไหร่ก็
103
130
ครับผม
หางยาวๆครับเบิ้งบันท้ายเพิ่นนะครับ สวยนะครับซาลูเล่แข้งขาก็ดีเนาะ
ครับแข้งขาดีครับ
รับประกันตำนี้เต้านมซีเต้าสวยๆนะครับ นี่ครับ ขาใหญ่ๆครับซาลูเล่ นี่ครับ เปิดไว้ที่เท่าไหร่ก็โคมนี่
เปิดไว้77ครับ
77 77,000นะครับโคมนี่ แยกบ่
แยกก็แยกครับผม
แยกลูกเท่าไหร่ครับเนี่ยแยก
ลูกมันก็แยก7,000ครับ37
37 7,000โอ้ 37,000
ครับ 37,000
37,000นะครับถ้าแยกลูกนะครับ แม่เด้
แม่40,000ครับผม
แม่40,000ลูก37,000ถ้าแยกนะครับ พี่น้องก็เลือกเอานะครับ <laughs> ที่เอาแยกหรือเอาร่วม
ครับ
เอาร่วมก็จะได้ถูกเนาะ
ครับกันเอารวมก็ได้ถูก
ขอบคุณหลายๆ
ครับผมครับผม
มีอีกบ่
ตัวแดงนี่แหละครับเนี่ย
โอ้ตัวแดงนี่บ่ แม่แดง
แดงครับ
ท้องว่างบ่ครับเนี่ย
ท้องว่างครับผม
ท้องว่างเนาะได้ลูกมาจากตัวแล้วเนาะนี่
ลูกสองเพื่อนครับ
ลูกสองตัว
ครับ
กันแม่นผสมกันได้ตัวที่สามในท้องเนาะ
ตัวสามในท้อง
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ท้องว่างอยู่ สูงบ่นี่หรือผมอยู่ต่ำซื่อสูงประมาณเท่าไหร่นี่
สูง140ครับ
140นะครับ140นะครับได้ลูกมาแล้วสองตัวแล้วครับ เดี๋ยวนี้ท้องว่างอ่ะพี่น้องไปส่งออกเป็นตัวที่สามนะครับแข้งขาก็ดีเนาะ
ครับผมรับประกันครับ
รับประกันเต้านมกับซี่เต้า
เต้านมก็ดีครับ
เต้านมก็ดีสีก็สวยนะครับ สีก็สวยแข้งขาดีดีครับนี่แข้งขา นะครับ ลำตัวยาวๆ
นี่ 37ครับเปิดราคา
สีแดงๆเปิดไว้เท่าไหร่ก็
37,000ครับ
37,000นะครับ เปิดไว้ที่37,000นะครับนี่37,000นี่ครับบันท้ายเพิ่น นี่ครับเอาเบิงหุ่น นะครับดูหุ่นนะครับนี่สวย นะครับพี่น้อยได้ไปเป็นแม่พันธุ์นะครับแม่บอก นะครับกระโทรมาผมชื่อเบอร์ไว้ใต้คลิป นะครับให้พี่น้องนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ไว้จังที่ถือว่าอันทายลูกของเจ้านาย
ฮะ
นี่แม่
นั่นแหละมาไหม
แม่ลูกนี่แม่มา ไอ้ผมลองมึงกันหน่อยแม่ลูกนี่แม่
ผมมาหางวดไทยเลยผมมาหางวดไทยเลย
20,000เท่าไหร่ก็ 27,500 นี่ถือนี่แม่ลูกนี่
27,500 แม่ลูกลูกตัวผู้ป่ะ
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้ 27,500เนาะ
ครับราคาขาย
วัวไทยนะครับ วัวไทยน้อยนี่ ลูกนี่จักเดือนแล้วเนาะนี่
ห่วยลูกก็ทีประมาณจักเดือนลูกก็ที5-6 เดือน
สูงประมาณจักเม็ดหนึ่งไงเนาะลูกนี่เนาะ
ครับประมาณนั่นแหละ
แม่นี่ก็ประมาณ115
ประมาณ
ประมาณ
นั่นแหละครับครับ
115 แข้งขาก็ดีว่ามีตำนี้นาเลี้ยง
ครับบ่มีตำหนิยัง
เป็นลูกตัวเท่าไหร่ครับนี่
ฮะ
เป็นลูกตัวที่เท่าไหร่นี่
ตัวที่หนึ่ง
โอ้ตัวที่หนึ่งเพิ่งได้ลูกแรกบ่
ครับเพิ่งได้ลูกแรกครับ
งัวไทยนะครับนี่เพิ่งได้ลูกแรกเอา พี่น้องอยากได้งัวไทยไปเลี้ยงนะครับ
เรื่อง
ราคาที่บ้านๆเฮ้านี่ละ
27,500
27,500เนี่ยเอาโทรมา
หันมากกันกับต่อได้
ต่อรองได้อีก
ต่อรองดีครับ
ต่อรองได้อีกเอาพี่น้องอยากไปเลี้ยงนะครับนี่ โอ้ยงัวไทยหน่อยนี่นาเลี้ยงครับนาเลี้ยงนี่ให้ลูกดีเลยนี่
ให้ลูกดีครับ
เบอร์โทรเลยครับ
เบอร์โทร085
085
443
443
4844
4844
ครับ
ขอบคุณหลายนะครับ
พ่อกันเลยบ้านกำไพ
บ้านคำไผ่
หมู่ 6ตำบลหนองเวียง
บ้านกำไพผู้สาวงาม
อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับมาไกลครับ
โอ้ คำไผ่สมเด็จนี่
ครับ มาไกลครับ
บ่ไกลดอก
บ้านสร้าง
บ่หาผู้มากกว่า
40 กิโล
ครับ
40 กิโลนี่ละ
ประมาณนี้ละ
มาบัวขาว อันมื้อนี้เด้นี่
อันนี้
อันนั้นของพ่อหลายสัมภาษณ์ดูพ่อหลาย
โอ้นี่บ่ซาโลเล่นี่นะ
นี่แม่ลูก
ลูกตัวผู้เนาะ
48,000ครับลูกตัวผู้
แม่นั่งเท่าหา
โอ้ลูกตัวผู้อันนี้ซาโลเล่นะครับนี่เป็นลูกตัวผู้
ครับ
เป็นลูกตัวเท่าไหร่เนาะครับนี่ ลูกตัวเท่าไหร่แล้ว
ลูกตัวที่สอง
ลูกตัวที่สอง
ครับ
กันแม่นแม่ผสมอีกก็เป็นตัวที่สาม
ครับ
เดี๋ยวนี้แม่ท้องว่างอยู่เนาะ
ครับ
แม่ท้องว่างกันบ่
ครับครับครับ
ท้องยังว่างเอาเบิ้งบันไทยแม่ได้ครับนี่
ครับเบิ้งเอาเบิ้งเอา
นะครับไอ้ลูกก็ประมาณสัก
ผู้มักเกรดนี่ราคานี่
ลูกประมาณสักเม็ดหนึ่งไงเนาะ ลูกประมาณเม็ดหนึ่งเป็นตัวผู้นะครับนี่
ครับ ครับครับครับ
นะครับแม่นี่สูงประมาณสัก135ได้เนาะ
ครับประมาณนี้ละ
ประมาณ135เป็นซาโลเล่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ฮะ
เปิดไว้เท่าไหร่โคมนี่
เปิดไว้48,000ครับ
โอ้ 48,000แม่นี่ยังท้องว่างอยู่ลูกน้อยๆอยู่เนาะ
ครับ
แต่ว่าอ่างท้องใหญ่ๆครับนี่ลำตัวยาวๆเป็นงัวคอกนะครับเป็นงัวคอกงัวเลี้ยงนะครับ
ง่ วเลี้ยงงัวเลี้ยง สำหรับคนที่เลี้ยง
พี่น้องมาชาโลเล่ไปเลี้ยงนะครับเป็นนั่นน่าสนใจราคาก็พอฟังครับนี่ เขาสวยๆนะครับนี่ นะครับเขาสวยๆเนื้อหนังดีๆลำตัวเงี้ยวๆอ่างท้องใหญ่ๆนี่ครับแข้งขาสวยๆ
ครับ
บ่มีถกมีถอนขารับประกัน
บ่มีครับบ่มีตำหนิบ่มีตำหนิ
เต้านมสีเต้าเนาะ
ครับ
เต้านมสีเต้ารับประกันนะครับเบิ้งลูก
บ่คือผู้หญิงบ่คือคน
นี่ลูกนี่ลูก นี่ลูก
นี่ลูกครับ
ตัวผู้ครับเถิกหน่อยเถิกหน่อย
งัวเลี้ยงครับงัวเลี้ยง
เอา ท้องว่างนะครับนี่ท้องยังว่างอยู่ลูกยังน้อยๆอยู่ โอ้ลำตัวซาโลเล่สิเงี้ยวๆสิล่ะเนาะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็เป็นลักษณะของวัวเนื้อ เปิดไว้เท่าไรก็พ่อ
48,000ครับ
48,000เบอร์โทรเบอร์เก่าเนาะ
ครับครับ
เอาผมจะลงไปใต้คลิปให้ได้ครับเบอร์โทร เอาพี่น้องต้องการซาโลเล่นะครับเขาคอกเลี้ยง เอาโทรมาหาคุณพ่อบ้างเลยตัวนั้นซาโลเล่ตัวนั้นห้องไผ่ของพ่อป่ะน่ะ
ของผมเหมือนกันครับ
มาเอาซาโลเล่ตัวนั้นใหญ่ดำๆนี่เด้
โอ้ตัวนี้ของผมนี่ของผมเพิ่นละครับ
ผมเอาซาโลเล่ตัวนี้ก็นี่เป็นแม่ลูกบ่
บ่ครับแม่มันผมขายออกไปแล้ว
โอ้แม่นี่แม่แยกไปแล้ว
25,000ครับ
ไอเป็นตัว
ตัวเมียครับ
เมียนะครับนี่ซาโลเล่ตัวเมียนะครับ แม่สาวน้อย
ครับ
เปิดไว้ที่25,000
ครับ อายุก็ยังบ่ทันได้ถึงปีหรอก ว่าตัวนี้ ประมาณ10 เดือน
เอา10 เดือนแม่สาวน้อยนะครับ10 เดือนนี่ซาโลเล่ได้ครับนี่ นะครับสูงประมาณสัก120 25เอาพอว่า125ได้ดอกครับผมประเมิน
ได้บ่ได้เนาะ
ประมาณ125นะครับซาโลเล่แม่สาวน้อยนะครับประมาณ10 เดือน นะครับแข้งขาก็ดีเนาะครับเนาะ แข้งขาก็ดีสีก็สวยนะครับเชื่องก็เชื่อง เอานี่ครับ ซาโลเล่ เปิดไว้ที่
25,000
25,000ต่อรองนี่นะครับ <laughs> เอา
ครับต่อรองได้
25,000 ครับแม่ซาโลเล่สาวน้อยๆนะครับไปเลี้ยง
นิดหน่อย
25,000ราคาบางวัน บ่แพงครับ นะครับพี่น้องจับ ต้องได้นะครับเนี่ยเอา ซาโลเล่นะครับ
35,000
แม่เดียว
35,000ตัวนี้ของผมครับ
โอ้อันแต่แม่นี่ตัวนี้
35,000เปิดไว้ครับ
เปิดไว้ที่ 35,000ได้ลูกมาจากตัวแล้วนี่
ไอ้ตัวนี้มันก็ลูกประมาณ3 ตัว
3 ตัว ได้ลูกประมาณ3 ตัวแล้วเดี๋ยวนี้ท้องว่างบ่ครับ
ว่างครับ
ท้องว่างเนาะท่านผสมเนาะแยกลูกไปโดนไป
ไอ้ลูกมันออกครับมันจะใกล้ตี
โอ้เต่านมยังตึงๆอยู่เลยนี่แยกไปพ้นโดนนั่นบ่นี่
นี้แล้ว ครับ
โอ้ลูกตัวที่3ถ้าพี่น้องซื้อไปผสมก็จะเป็นตัวที่4
ตาดีมันเป็นงัว หนามันหูกระทบจักน้อยเป็นงัวเลี้ยงสำหรับผู้มัก
นะครับ
งัวแม่
บามันลูกกระทบ สูงประมาณเท่าไหร่ครับนี่
130
135ได้เนาะ โอ้135เป็นแม่ใหญ่นะครับ
ตาดี
หน้าตาคมๆออกคมๆเขาสวยๆ
ครับนี่ละงัวเลี้ยง สำหรับผู้ใดมา
นะครับผู้ใดมาเลี้ยงเอาเลี้ยงงัวนี่ขายาวๆเล็บดีๆบ่มีตำหนินี่ครับไม่มีตำหนินะครับนี่เล็บดีๆสวยๆนี่ นี่ครับ
เจ้าบ้าน
35,000
35,000ครับ
นี่ครับ
ต่อรองได้หลายเติบอยู่
เอา เพิ่งแยกลูกไปนะครับนี่เต้านม
ผู้มัก
สวยๆเบิ้งบันท้ายเพิ่นครับบัดนี้ เอาเบิ้งบันท้ายเพิ่น นะครับ เอาพี่น้องสำหรับผู้มักเลี้ยงงัวนะครับเอาเขาคอกเลี้ยงนี่เหมาะเลยครับนี่ นะครับ นี่ครับ เขาคอกเลี้ยงพี่น้องเอาเขาคอกเลี้ยงเหมาะเลยนี่ครับ เหมาะครับ ให้ลูกดีนี่ เนาะ ส่วนบ่
ลูกสามโตไปแล้ว
สาม ลูกสามตัว เบอร์เก้าเนาะ
ครับครับเบอร์เก้าครับเบอร์เก้า
ผมที่ลงไว้ใต้คลิปให้ด้วยครับเบอร์
เอาเกินก็เจ้าได้แล้ว
ของ
ราคาของแสน
โอ้ถ้าเอาเป็นคู่นี่101,000
ครับผม
อ๋อเป็นพ่อพันธุ์ที่ใหญ่เลยครับนี่
เป็นพ่อพันธุ์ได้ครับเขาเสื้อมากครับ
พ่อพันธุ์ เอาตัวนี้นี่เอาตัวนี้ก่อนสูงเท่าไหร่นี่
ตัวนี้วัวสูงเกือบ160ครับ150ไป155
อ๋อตัวนี้155เนาะ
ครับ
155นะครับ อ๋อนะครับ สูงใหญ่เป็นพ่อพันธุ์นะครับ จักปีแล้วล่ะ
ตัวนี้ถือว่าได้เยอะครับ3 ปีได้
3 ปีเปิดไว้เท่าไหร่ล่ะตัวนี้
เปิดไว้47,000ครับ
47,000นะครับตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้เปิดไว้ที่47,000นะครับ นะพี่น้องเอาไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงได้สำบายใหญ่นะครับ สูงใหญ่ ขาก็ดีแข้งขาก็ดีนะครับ ถือว่าสีสวยนะครับลำโตดีเนื้อหนังดี นี่ครับ ตัวนี้ได้ละบ่เนี่ย
ตัวนี้ล่ะห้อง65ครับ
ตัวใหญ่ๆนี่
ราคา
170ได้บ่
ได้ครับได้เลย
ได้เนาะเพราะว่ามันท่วม
ครับ ผมพูดกับสูง160ได้170ได้
มันท่วมหัวพอนะ
ครับท่วมหัวกัน
170เลยครับนี่
ครับ
เป็นพอพันธุ์ที่ใหญ่เลยครับนี่
ใหญ่ๆครับเป็นพ่อพันธุ์ได้ครับเป็นเขาเป็นพ่อพันธุ์มาก่อนล่ะครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ก็ตัวนี้
เปิดไป65ครับ
65,000เลยครับนี่
ครับราคา
โอ้เป็นพ่อพันธุ์ครับเพราะว่าเคยเป็นพ่อพันธุ์ ผสมได้แล้วเคยเป็นพ่อพันธุ์มาก่อนแล้ว65,000นะครับเบิ้งโหนกเพิ่นเบิ้งลำโตเพิ่นครับ
อายุได้
แข้งขาใหญ่เลยถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่สมบูรณ์นะครับพี่น้องเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้นี่ หน้าตาก็ดีเลยครับคมๆ
โอ้ทำได้ครับ
หูพร้อมนะครับ
ไม่ดื้อ
มือดื้อเบิ้งโหนกเพิ่นบอกใหญ่เลยครับนี่ โอ้มักแต่แข้งขาเพิ่นนะครับนี่ สูง170นะครับนี่สูงถือว่าสูงใหญ่ นะครับถ้าเอาเดียวๆตัวนี้ก็คือ 65,000เนาะ
แม่นครับ
65,000ตอนนี้ถ้าเอาทั้งสองตัว110,000บ่
แม่นครับแสนเอ็ดครับ
เอาสองตัวนี่110,000นะครับ นะพี่น้องเบิ้งถ้าเอาสองตัวก็ที่ได้ถือลง
แม่นครับถึงลง
<laughs> เอาเนี่ยครับงัวพอพันธุ์ใหญ่ๆ เบอร์ได้ละ
086ครับ
086
859
859
2791
2791น้องยังน้องเนี่ย
น้องลุยครับ
น้องลุยจากไสครับ
จากห้วยเพิงครับ
โอ้อำเภอห้วยเพิงกาฬสินธุ์ใกล้ๆเอาทายพี่น้องเบิ้งคักๆกันนะพ่อพันธุ์ใหญ่ๆนี่ เอาเนี่ยครับ เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ สบายเลยครับนี่ สบายเลยนี่ โอ้170เลยเนาะมันสูงขนาดเลยนี่ <laughs> สูงใหญ่เลย170นี่เชื่องพร้อมเลยนะครับ
เชื่อง
เชื่อง นะครับ แข้งขาแข็งแรงหมดเนาะนี่เนาะ ขอบคุณหลายๆล่ะ
ครับผมครับ
ครับ
ตัวนี้ครับ
ดำๆนี่นะ
ดำครับ 33,500
เปิดไว้ที่ 33,500แม่ดำๆนี่นะครับ 33,500
ครับผม
โอ้ สูงประมาณเท่าไหร่ล่ะนี่
สูง ถือว่า130-140ได้ประมาณ
140ได้ดอก
ครับครับ
140เดี๋ยวนี้ท้องว่างบ่
ท้องว่างอยู่ครับ
โอ้ท้องยังว่างอยู่
ครับครับ
พ่อหูว่าได้ลูกมาจักตัวแล้ว
ว่าสิลูกสองเหรอครับ
ลูกสองตัวแค่แม่นั้นไปผสมอีกก็คือเป็นตัวที่สามเนาะ
ครับผม
นะครับเป็นตัวที่สามสีดีๆครับ
สีดำดีครับ
สีดำๆนะครับล่ำตัวเงี้ยวๆนะครับ
ตาล
เปลือกบักตาล
นะครับ
แข้งขาก็ดีเนาะเต้านมก็ดีเลี้ยงลูกมาแล้วสามตัวนะครับ เลี้ยงลูกมาแล้วสามตัวกันมันไปผสมกับตัวที่สี่เนาะ
ครับ
ตัวที่สี่นะครับเอาเชื่องๆนะครับเป็นงัวเชื่องๆสีสวยๆเล็บดีๆ
เบิ่งรายการนี่ผมเข้าไปเบิ่งหยังก่อน
แข้งขา เอานี่ครับถือแสงแดดสวยๆเชื่องๆนะครับ ดำๆเปลือกตาลนี่ครับดำๆเปลือกตาล สวยๆนี่ครับแข้งขาดีๆ เอาท้องยังว่างอยู่ครับผมทายวันทายว่าได้เพราะว่าย้อนแสง พอได้บ่วันทายเพิ่นนี่นะครับ เปิดไว้เท่าไรกันละ
ไว้33,500ครับ
33,500เบอร์โทร
เบอร์เก้าว่างหันละครับ
เบอร์เก่าเนาะ เบอร์โทรนะครับจะลงไว้ใต้คลิปให้เด้อครับพี่น้องนี่เขาสวยๆนะครับเป็นวัวเลี้ยงนะครับวัวเลี้ยงพี่น้องต้องการวัวไปเลี้ยงเขาคอกเลี้ยงนี่ได้เลยครับนี่ นะครับ พร้อมที่จะผสม ขอบคุณหลายๆล่ะ